คลิป Linux กลับมาแล้วครับ วันนี้ผมบอกก่อนนะ เราไม่ได้มาป้ายยา โอ เอส หรือว่ามารีวิว โอ เอส ประสบการณ์ใช้งานอะไรอย่างนี้เหมือนที่ผ่านมานะครับผม เพราะว่าพอดีผมไปนั่งอ่านคอมเมนต์นะครับผมเก็บ feedback ว่าเออทุกคนคิดอะไรยังไงกันบ้าง มีคนบอกว่าพี่ครับสอนวิธีติดตั้ง Linux ให้ผมหน่อย มันเลยเป็นที่มาของคลิปวันนี้ครับ และเรามีนายแบบอยู่หนึ่งเครื่องครับผม มันจะติดตั้งยังไง ผมเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับ แบบง่ายๆเลยทำตามได้สบายๆ สำหรับคนที่กำลังจะติดตั้ง Linux เข้าไปใน พี ซี เครื่องใหม่ หรือเอาจริงๆ เครื่องเก่าของคุณที่อยากชุบชีวิตของมัน เพราะว่า Windows สิบเอ็ด อัพมาก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้ แต่ว่าสเปคมันยังโอเคอยู่ คุณต้องมีอะไรบ้าง นาทีนี้นะครับ อย่างแรกเลย ยู เอส บี ครับ เป็นหัว Type A นะ ความจุเนี่ยขั้นต่ำ แปด กิกะไบต์ขึ้นไป แต่ถ้าเป็นผม ผมขอแนะนำ สามสิบสอง กิกะไบต์กำลังดีไม่เยอะไม่น้อยครับผม และในตัวนี้นะครับผมขอให้ format ลง Linux Distro ที่คุณต้องการนะครับ ไม่ว่าคุณจะลงเป็นแบบอ่ะเป็น Fedora นะ เป็น Ubuntu Linux Mint เอานี้แล้วแต่คุณจะใช้ Rufus หรือจะใช้ Ventoy แล้วแต่คุณเลยนะครับผม แล้วสำหรับคนที่กำลังงงว่า เฮ้ยพี่แล้วโปรแกรม Rufus กับโปรแกรม Ventoy ที่พี่พูดถึงนี่มันคืออะไรยังไงนะ อันนี้นะครับขอเชิญทุกคนไปหน้าเว็บไซต์ NotebookSPEC นะครับผมโปรแกรมทั้งสองตัวนี้ผมเขียนเอาไว้หมดแล้วนะครับผมเขียนเองเลยนะใครสงสัยไปอ่านในนั้นได้ แต่โดยส่วนตัวจากที่ผมทดลองใช้มาทั้งสองตัวแล้วนะครับ ขอแนะนำให้ทุกคนใช้ Ventoy จะดีกว่า เพราะมันง่ายครับ วิธีการของมันเนี่ย ก็คือคุณไปหาไฟล์ ไอ เอส โอ ที่ติดที่เป็นตัว โอ เอส เนี่ยครับผม distro ไหนก็ตามนะ มาคุณ Copy แล้วใส่เข้าไปในแฟลชไดรฟ์เหมือนคุณโหลดไฟล์เก็บเข้าแฟลชไดรฟ์แหละ แค่นี้มันก็พร้อมทำงานได้ทันทีครับ เดี๋ยว Ventoy มันรันของมันเอง ขั้นตอนเบื้องหลังอะไรช่างมันนะครับ มันสะดวกดีครับ ก็อย่างในแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ผมใส่เอาไว้น่าจะ สี่ถึงห้า distro มั้ง เอ่อ รวมกับ Windows สิบเอ็ด ที่เผื่อเอาไว้ว่าไปบึ้มเครื่องเล่นมานะฮะ อย่างแรกผ่านไป อย่างที่สองเมาส์หนึ่งตัวครับผม ก็จะมีสายก็ได้ แต่ตอนนี้ตัวนี้นะครับผมเป็น ยู เอส บี สองจุดสี่ ไร้สายนะครับผม ใช้ได้เหมือนกัน ไม่มีปัญหาผมลองมาแล้วนะครับผม และสิ่งที่ห้ามลืมเลย เสียบปลั๊กไว้ตลอดเวลาครับผม เครื่องจะได้ไม่ดับระหว่างทาง เพราะเราไม่รู้ว่า เออ ซื้อโน้ตบุ๊กมาหนึ่งเครื่องเนี่ย ไอตัวนี้แบตเตอรี่มันยังโอเคอยู่หรือเปล่า หรือแบตมันกำลังจะลาโลกแล้วอะไรอย่างนี้ เสียบไว้ครับ อุ่นใจกว่าครับ พอเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมแล้วนะครับ ทั้งแฟลชไดรฟ์ทั้งเมาส์นะครับผม แล้วก็โน้ตบุ๊กที่คุณจะมาลองติดตั้ง Linux ของคุณลงไปนะครับผม อย่างเครื่องนี้ตัวนี้จริงๆ ผมเอาไปลองเล่นมาก่อนแล้วนะ ก็เลยติดตั้งเป็น Fedora Linux เวอร์ชัน สี่สิบสาม Workstation Edition นะครับผม สเปคตัวนี้เป็น Intel Celeron เอ็น สี่พันหนึ่ง เป็นตัว Quad Core อายุน่าจะเกือบ สิบ ขวบได้แล้วนะครับ มี แรม แปด กิกอยู่ในเครื่อง เอส เอส ดี ดีหน่อยนึง มีความจุประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิกะไบต์นะครับ ก็ติดตั้งมาแล้ว และสิ่งที่ผมกำลังจะทำคืออะไร ผมจะพลิกมันกลับตั้งเป็น Linux Mint แล้วพลิกมันอีกทีกลับมาลง Fedora Linux สี่สิบสาม อีกทีหนึ่งครับผม มาแล้ววิธีการทำนะครับผมอย่างแรกเลยนะ เอาแฟลชไดรฟ์มาต่อเข้าเครื่องก่อนเลย แล้วก็ต่อเมาส์ของคุณด้วยนะ อ่ะเสียงมาแล้ว ก็ตอนนี้นะครับก็เสียบทั้งตัว ยู เอส บี Flash Drive นะครับผมแล้วก็ ยู เอส บี ของเมาส์แล้วนะครับ ก็จริงๆแล้วถ้ามีเมาส์แบบมีสายก็ได้ แต่ไร้สายก็ไม่ว่ากันมันใช้งานได้หมดนะครับผมนะพอเสร็จแล้วสิ่งแรกที่ต้องทำคือ shutdown ไปเลยนะครับ shutdown ไปเลย คือการ restart เนี่ยมันจะทำให้บางทีเวลาตอนตัว BIOS เนี่ยมันบูตพวกอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออยู่กับตัวเครื่องเนี่ยมันมองหาแฟลชไดรฟ์ไม่เจอนะครับ ดังนั้น shutdown ทิ้งไปก่อนเป็นอย่างแรก จากนั้นกดปุ่มเปิดเครื่อง กดปุ่มเปิดเครื่องเสร็จ นิ้วไปอยู่ที่ เอฟ สอง และ Delete ครับผม เราจะบูตเข้าหน้า BIOS กัน นี่ preparing to enter setup ละ แสดงว่าตอนนี้เข้ามาที่ตัว BIOS ได้แล้ว สิ่งที่ต้องทำคืออะไร สิ่งที่ต้องทำคือ หนึ่ง คุณต้องปิด Fast Boot สอง นะฮะ ปิด Secure Boot ทิ้งนะครับผม เราก็มาหาตรงนี้ก่อนเลย Boot Sequence ตั้งเป็นอะไร นี่ ตรงนี้แล้วนะ Boot Sequence ตรงนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละเครื่องนะครับผมว่าเออมันจะอยู่ตรงไหนยังไง ตอนนี้มันจะมองเห็นแล้วนะครับผมว่านี่ ยู เอส บี partition สอง ตัวนี้ขึ้นแล้วนะครับผม ให้ตั้งให้มันขึ้นมาอยู่บนสุด นี่แบบนี้นะครับผม ยู อี เอฟ ไอ Apply เวลาบูตมันจะวิ่งเข้าที่แฟลชไดรฟ์ก่อนเป็นอย่างแรกนะครับผม Boot Path Security นี่อะอะไรพวกนี้ก็เปิดไว้ แล้วก็แล้วก็มาดูส่วนอื่นๆ อย่างตรงนี้มีอะไรนะ Secure Boot ตัวสำคัญเลย Secure Boot ให้ปิดทิ้งนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่สามารถติดตั้งได้นะ เพราะระบบมันโดนล็อกเอาไว้นะครับผมนะแค่อย่างเดียวพอ Fast Boot ปิดได้ก็ปิดนะครับผม Fast Boot อันนี้ก็ให้ไปลองดูตามของแต่ละเครื่องนะครับผม เพราะว่าตรงหน้า BIOS ของแต่ละเครื่องจะต่างกันครับผม อ่ะ พอเสร็จแล้วโอเค เรามาดูตรงนี้ก็จะเห็นนะครับผมว่ามันไปเริ่มที่ตัว ยู เอส บี เป็นขั้นตอนแรกแล้ว โอเค Secure Boot ปิดแล้ว Exit ครับ ปล่อยเลย ตอนนี้รอให้ระบบมันบูตเข้าที่ตัว Flash Drive นะครับผม และตอนนี้มันก็บูตเข้าหน้า Ventoy แล้วนะครับ Ventoy เนี่ยมันคือซอฟต์แวร์ที่ติดตั้งเข้าไปใน Flash Drive เพื่อทำให้ Flash Drive กลายเป็น Drive รวม ไอ เอส โอ ไฟล์ของระบบปฏิบัติการ Distro แต่ละตัวนะครับผมอย่างที่สังเกตเห็นก็จะมีทั้ง Windows สิบเอ็ด แล้วก็ Linux อีก สาม ตัวที่เข้าคิวรอว่าผมอยากจะลองเล่นตัวไหนนะครับผมเราจะติดตั้งเป็น Linux Mint เลือกมาที่ Linux Mint ครับ Enter ครับ Boot in Normal Mode ไปเลยนะครับผมสำหรับคนธรรมดาอย่างเราก็ Normal Mode ไปครับ ง่ายสุดแล้ว รอมันบูตแป๊บหนึ่งอ่าพอเข้ามาหน้าดำๆอย่างนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ให้เราเลือกตรงนี้นะ Start Linux Mint ยี่สิบสองจุดสอง Cinnamon หกสิบสี่ บิตไปเลยนะครับผมรอบูตสักครู่น่าโลโก้มาละ เอาละครับ แล้วมันก็จะบูตเข้ามาที่หน้าเดสก์ท็อปของ Linux Mint นะครับผม นาทีนี้หลายๆคน เอ๊ะ พี่ครับ ผมต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนดี นาทีนี้ผมขอแนะนำอย่างนี้ฮะ ถ้าสมมุติว่าคุณมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ไปเริ่มตรงนี้ก่อนเลย เข้า Wi-Fi ไว้ก่อน เพราะอะไร เพราะเวลาที่ตัวเครื่องเนี่ยมันกำลังจะโหลด driver นู่นนั่นนี่นะครับผม มันจะต้องวิ่งผ่าน Wi-Fi อยู่แล้ว เราต่อล่วงหน้าไว้ก่อนเลย ดักคอมันนะครับผม นะ เดี๋ยวผมขอต่อ Wi-Fi แป๊บหนึ่ง ต่อ Wi-Fi เสร็จโลโก้จะขึ้นตรงนี้นะครับ ผมว่า Wi-Fi มาแล้วนะ นี่ไฟมาแล้ว ต่อ Wi-Fi เสร็จแล้วทำไง มุมบนซ้ายตรงนี้ครับผม ซูมเข้าไปดูได้เลย จะมีคำว่า install Linux Mint อยู่นะครับผม ติดตั้งก็กดมันเลยครับ ดับเบิลคลิกนะ เห็นไหมว่าผมต่อใช้เมาส์ไร้สายอยู่นะ เคอร์เซอร์เมาส์ยังวิ่งปกตินะครับ ตอนนี้ก็ต้องรอแป๊บหนึ่งเพราะว่ามันจะต้องบูตยิงข้อมูลจากตัวแฟลชไดรฟ์เข้ามาในเครื่องนะฮะ พอเริ่มติดตั้งแล้วนะครับ มันจะเปิดเป็นหน้า install อย่างนี้มานะครับผมก็มันจะมีภาษาให้เลือกอยู่หลายภาษาเลย นี่ แล้วพอเราเลื่อนมาดูนะครับผมมันก็จะมีเป็นภาษาฝั่งอินเดียอะไรพวกนี้ด้วยนะ นี่ภาษาไทยเราก็มีนะ เดี๋ยวผมติดตั้งเป็นภาษาไทยให้ทุกคนดูได้ง่ายๆก็แล้วกันนะครับผมส่วนคีย์บอร์ดเราจะมาเปลี่ยนเราจะมาเพิ่มอะไรกันทีหลัง มันก็เพิ่มได้นะครับผมถ้าใครอยากดูเป็นคลิปแนะนำวิธีการตั้งค่า Linux ด้วยตัวเองแบบง่ายๆ อะไรพวกนี้พิมพ์บอกในช่องคอมเมนต์ได้นะ เผื่อผมจะได้เอามาลองทำให้ทุกคนดูกันนะครับผม พอเลือกได้กดดำเนินการต่อครับ พอตรงนี้เขาจะถามเป็นแป้นพิมพ์ก็คือคีย์บอร์ดนะครับผมก็ถ้าเป็นภาษาไทยนะ ก็เลือกเป็นไทยอย่างนี้ได้เลยนะครับผมไม่ต้องปฏิโชษอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ กดดำเนินการต่อครับ แล้วตรงนี้ตัวแปลงสัญญาณมัลติมีเดียนะครับไอ้ install multimedia codec นะครับผม require to play some video format and to properly render some website ตรงนี้ผมขอแนะนำว่าติ๊กถูกและติดตั้งไปเลยนะครับดำเนินการต่อครับ เพราะว่าบางที codec บางตัวเราไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่า หรืออะไรยังไงใส่ไปเหอะ ยังไงก็โอเคกว่านะ ใช้เวลาโหลดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็มาครับผม แล้วตรงนี้ถามว่า Linux เนี่ยใช้เวลาติดตั้งนานไหมครับพี่ ก็ขึ้นอยู่กับว่า พี ซี ของคุณเนี่ยสเปคประมาณไหนนะครับ โดยประมาณปกตินะ เครื่องนี้สเปคไม่ได้แรงมากก็ประมาณ สิบห้า นาทีครับผม แต่ข้อดีคือ เอส เอส ดี ครับผม มันอยู่ในเครื่องเนาะ มันเลยเร็ว ก็แล้วตรงนี้เขาจะขึ้นเลยนะครับว่าไม่พบระบบปฏิบัติการบนเครื่องนี้คุณจะทำอย่างไร ก็มีทั้งล้างเครื่องหมดเลย หรือตั้งค่าอื่นๆ อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับผม ตรงนี้นี่เราก็สามารถเข้ามาที่ความสามารถขั้นสูงหรือ Advanced แล้วก็เลือกใช้ แอล วี เอ็ม ในการติดตั้งแล้วเอ Linux Mint ใหม่ หรือการเข้ารหัส Linux Mint เพื่อความปลอดภัยอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นผมวิธีง่ายสุดแบบ อุ้ยระเบิดเครื่องทิ้งเลย เริ่มต้นกันใหม่ตั้งแต่ศูนย์ ลบดิสและติดตั้ง Linux Mint ไปเลยครับผม แล้วดำเนินการต่อนะ เขาจะถามว่าเราจะติดตั้งไดรฟ์ไหน ซึ่งโน้ตบุ๊กเนี่ยตัวนี้มันมีไดรฟ์เดียว ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ตัวนี้นะครับผม แล้วเขาจะ list ขึ้นมาให้ดูตรงนี้เลย เลือก Drive นี่ อันล่างเนี่ยเป็น ยู เอส บี ของเรานะครับ ดังนั้นเราเลือกตัวบน แล้วก็กดติดตั้งเดี๋ยวนี้ นี่นะ ถ้าเกิดเออเราจะดำเนินการต่อการเปลี่ยนแปลงในรายการข้างล่างจะถูกเขียนลงดิสก์ไม่เช่นนั้นคุณก็ยังเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ เพิ่มได้อีก ตรงนี้เขาก็จะขึ้นคำเตือนไว้เลยว่า การเขียนนี้จะทำลายข้อมูลทั้งหมดใน partition ที่คุณสั่งลบรวมถึง partition ที่คุณสั่ง format ด้วย นั่นหมายความว่าใน เอส เอส ดี ตัวนี้นะครับผมข้อมูลทั้งหมดหายหมดเลยนะครับ แล้วมาเริ่มต้นกันใหม่นะ ซึ่งถ้าเราไม่มีอะไรที่จะต้องเซฟออกมาแล้วนะครับ กดดำเนินการต่อได้เลยครับ ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่คล้ายๆกันกับ Linux หลาย ๆ ตัวเขาจะถามว่าคุณอยู่ที่ไหน นี่ Bangkok ตรงนี้ ถ้าใช่จบ เราไม่ต้องไปถึงขั้นว่าโอ้ยอยู่จังหวัดนี้ไม่ต้องไม่ต้องเอาแค่ประเทศพอนะดำเนินการต่อได้เลย อันนี้ผมเชื่อว่าเป็นการเพื่อกำหนด time zone ครับผม อย่างชื่อของคุณเราตั้งชื่อเป็น NotebookSPEC ไปเหมือนเดิมเลยแล้วกัน แล้วก็ตั้งชื่อเป็นอย่างนี้ไปนะครับผม ไอ ดี และอันนี้พิมพ์รหัสผ่านก็พิมพ์ไปเลยนะครับ คุณอยากพิมพ์รหัสผ่านอะไร แต่ตรงเนี้ยสังเกตว่าถ้าเราไม่พิมพ์รหัสผ่าน เราจะกดดำเนินการต่อไม่ได้นะครับ นั่นเพื่อนั่นเพื่อความปลอดภัยครับผม ดังนั้นเราจะพิมพ์รหัสผ่านก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่ติ๊กถูก สอง ช่อง รหัสผ่านก็มีความปลอดภัยด้วย และปุ่มดำเนินการต่อกดได้ กดเลย ตอนนี้นะครับ ปล่อยเครื่องไว้ได้เลยนะ ตอนนี้ระบบจะล้างไดรฟ์ทั้งหมด แล้วติดตั้งใหม่ครับ ใช้เวลาแป๊บหนึ่งมา ปล่อยไปเลย fast forward ไป อืมแล้วหลาย ๆ คนอาจจะงงว่า เอ๊ะทำไมมันต้องรอติดตั้งกันนานขนาดนี้ คือนอกจากระบบปฏิบัติการแล้วนะครับ มันก็จะมีซอฟต์แวร์อื่น ๆ อย่างเช่น Firefox มี LibreOffice LibreOffice มีนู่นมีนี่จิปาถะร้อยแปดพันเก้าใส่มาให้ด้วย คือเอาไว้ให้พร้อมใช้งานได้เลย แถมยังโหลด driver เอาไว้ด้วยครับผม ดังนั้นก็ปล่อยเขาแป๊บหนึ่งนาทีนี้ก็อาจจะไปต้มมาม่ารอก่อนก็ได้อะไรก็ได้อย่างเงี้ยนะครับผม กลับมาก็พร้อมใช้งานแล้วเป็นต้นครับผม อ่าเนี่ยรอเต็มละรอแป๊บหนึ่งนี่ แล้วตรงนี้คือตอนติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็คือพร้อมใช้งานละ มันจะถามว่าเราจะใช้งานไปก่อน หรือว่าเราจะเริ่มใหม่ไปเลยก็คือ restart นะครับผมขอแนะนำว่า restart แล้วเริ่มใช้งานกันเลยดีกว่า นี่ครับ กดเริ่มระบบใหม่เดี๋ยวนี้ ก็คือ restart now เนี่ยแหละครับผม พอดีกดมาเป็นภาษาไทยให้ทุกคนดูได้ง่ายๆนะฮะ แล้วหน้านี้รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวดูนะ มันจะมีแจ้งเตือนขึ้นมาอย่างหนึ่ง เดี๋ยวทุกคนจะได้รู้กัน Please remove the installation medium then press enter อันนี้ระบบมันจะแจ้งว่ากรุณาถอด installation medium หมายถึงว่าสื่อการติดตั้งนะครับผม medium คือสื่อหรืออุปกรณ์นะครับผม installation medium แปลว่าอุปกรณ์ติดตั้งหมายถึง flash drive ตัวนี้นั่นเอง then press enter ถอดเลยครับ Enter ครับ ระบบจะ reboot ครับ แล้วรอเข้าไปใช้งานได้เลย อันนี้คือบูตเข้ามาที่หน้าเริ่มต้นเริ่มใช้งานได้แล้วนะครับ ผมก็อ่ะพิมพ์รหัสผ่าน จากนั้นมันก็จะเข้ามาที่หน้าเดสก์ท็อปของระบบปฏิบัติการตัวนั้นๆนะ อย่างตอนนี้ผมติดตั้งเป็น Linux Mint นะครับผม อ้าว นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็พลิกมาเป็น Linux Mint แล้วนะครับ จาก Fedora สี่สิบสาม ตะกี้ เดี๋ยวทีนี้เราจะแปลงร่างให้มันกลับไปเป็น Fedora สี่สิบสาม อีกครั้งหนึ่งครับผม ซึ่งวิธีการก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์ shutdown เครื่องแล้วก็โหลดใหม่ครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าจะเป็นยังไงกัน ถ้าเกิดคุณจะติดตั้ง Fedora สี่สิบสาม เข้าไปในเครื่องครับ มา เดี๋ยวผมเริ่มลุยเลย เอาละครับ ณ ตอนนี้นะ ก็ขั้นตอนเหมือนเดิมครับผม จาก Linux Mint ตะกี้ก็คือเสียบแฟลชไดรฟ์กลับไปนะครับ กด shutdown เครื่องรอ สาม วินาที จากนั้นกด เอฟ สอง หรือ Delete เพื่อกระโดดเข้ามาในหน้า BIOS อีกครั้งหนึ่งครับ ตั้งค่าเหมือนเดิม เลือกตรงนี้ แล้วก็สลับมันขึ้นมา Apply เพื่อที่ระบบนะครับผมระบบ BIOS จะวิ่งไปบูตที่แฟลชไดรฟ์ก่อนเป็นตัวแรกนะครับผมก่อนที่จะเป็นระบบปฏิบัติการที่ติดตั้งอยู่ในเครื่อง Secure Boot อย่าลืมปิดนะครับ ถ้าปิดเสร็จแล้ว Exit ได้เลย Exit เสร็จเดี๋ยวมันจะวิ่งเข้าหน้าซอฟต์แวร์ Ventoy เหมือนตะกี้อีกครั้งหนึ่งครับอ่ะเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมตะกี้ผมติดตั้งเป็น Linux Mint ไปถูกไหมอ่าทีนี้ผมจะติดตั้งเป็น Fedora Workstation เวอร์ชันสี่สิบสาม เวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ ดังนั้นเราก็เลือกมาที่ Fedora กด Enter ครับ แล้วก็ Boot in Normal Mode ไปได้เลยครับ กด Enter ครับ แล้วก็นี่ตรงเนี้ย Fedora จะแตกต่างไปนิดนึงนะครับผมก็คือมันจะมีแค่ สาม ตัวเลือก มี Troubleshooting Test Disk Media and Start Fedora Workstation Live ผมจะเลือกที่ตรงนี้เลยครับ Start Fedora Workstation Live ครับ ก็คือมันก็เหมือนขั้นตอนเดิมอะครับ เราจะไปเลือกที่ตัว Distro ว่าเนี่ยเราจะเริ่มใช้เลยนะ ดังนั้นตอนนี้เราก็รอให้ตัวแฟลชไดรฟ์กับตัวเครื่องนะครับผม boot Fedora ขึ้นมาบนหน้าจอเท่านั้นเองครับและตอนนี้นะครับผมจะเห็นว่าที่หน้า Dell ตอนนี้โลโก้ด้านล่างเปลี่ยนเป็น Fedora แล้วนะครับผม spoil ให้ล่วงหน้า นี่คือคลิปต่อไปที่คุณจะได้ชมกันครับ เดี๋ยวขอไปลองก่อนนะ พอดียังแบบลองเล่นดูยังไม่ค่อยคุ้นมือเท่าไหร่ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าให้พูดเร็วๆเลย Fedora เนี่ยก็ใช้พื้นฐานจาก Ubuntu มาได้พอสมควรเลยครับผมผมให้สักประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะ แต่โผล่มาหน้ามันเป็นอย่างเงี้ยหน้าตามันแบบเออเดสก์ท็อปโลนอ่ะ คือปกติ Ubuntu มันจะมีทางซ้ายถูกไหมเออ Fedora มันก็จะแบบเอ๊ะนิดนึง แล้วพอเปิดมาตรงนี้นะครับผมก็จะเห็นว่านี่ Welcome to Fedora Linux ก็บอกว่า Live Media can be used to install Fedora Linux or as a temporary system ก็คือระบบบอกว่าเนี่ยคุณสามารถติดตั้ง Fedora Linux ได้เลยนะ โดยใช้สื่อการติดตั้งตัวนี้ หรือจะทดลองใช้งานเป็นระบบชั่วคราวก็ได้ Installation can be started at any time using the installation icon in activity อ่ะ หมายความว่าไง หมายความว่าในช่อง Activity ด้านล่างเราสามารถติดตั้งก็ได้ หรือว่าเราจะลองใช้งานตอนนี้ไปก่อนก็ได้ วิธีง่ายๆ กดตรงนี้เลยครับ install fedora linux จุดๆๆหรือ not now เดี๋ยวผมจะกด not now ให้ทุกคนก่อน เราจะลองเล่นไปก่อน และอย่าลืมครับ อย่างที่เราเคยบอกตะกี้คืออะไร ต่อ Wi-Fi ไง ไปต่อ Wi-Fi ก่อนเลยจ้า ดูดิ หน้าตาอะไรพวกนี้คล้ายกันมากเลยอ่ะ เออ ผมก็บอกเลยว่ามันแปลงคำสั่งแค่บางท่อนนิดๆหน่อยๆ ก็ใช้งานได้เหมือนกันแล้วครับ นี่ อ่ะ สมมุติเราทดลองเล่นนู่นเล่นนี่อะไรพวกนี้ของเข้าไป อ่ะ พอใจละ กดขึ้นมา install to hard drive ตรงนี้ครับผม ติดตั้ง Fedora Linux เข้าไปยัง hard drive ของคุณ เริ่มกันเลย ตอนนี้เรารอให้เขาโหลดแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเขาขึ้นมาเราก็จะใช้งานได้เลยครับ แล้วก็เล่นต่อไปได้เลย ขึ้นมาหน้าจอเต็ม นี่เริ่มต้นละ initializing เอาล่ะ ระบบมันก็จะขึ้นว่ามาติดตั้ง Fedora กัน แล้วเราอยากใช้ภาษาไหน ตอนนี้ผมจะใช้ภาษาอังกฤษมั่งนะครับผม แต่ผมจะเลือกเป็นอังกฤษในเวอร์ชัน United States ก็คือสหรัฐอเมริกานะครับ เพราะผมคุ้นเคยทางนี้มากกว่านะครับผม ตรงนี้มันก็จะติ๊กถูกไปนะ แล้วก็กด next แล้วเข้ามาหน้านี้นะครับ destination มันจะขึ้นเลยว่านี่ตอนนี้ เอส เอส ดี อยู่ตรงนี้ครับผม มีความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เป็น เอส เอส ดี เอส เค Hynix นะครับในเครื่อง และ currently install ติดตั้งอะไรอยู่ Linux Mint ยี่สิบสองจุดสอง ครับผม แล้วคุณอยากจะติดตั้งแบบไหนล่ะ ขอแนะนำว่ามันจะมี สอง วิธีหลักๆ ไอ้ตรง Mount Point Assignment ตรงนี้เป็นอีกวิธีหนึ่ง ตรงนี้เรายังไม่จำเป็นก็ได้ครับ เราดูตรงนี้กันดีกว่า Share this with other operating system คือแบ่งพื้นที่ใช้งานกับระบบปฏิบัติการอีกตัวหนึ่ง นั่นหมายความว่าไง หมายความว่า Fedora Linux กับ Linux Mint ยี่สิบสองจุดสอง จะอยู่ในไดรฟ์ทั้งคู่เลย ไม่ได้หายไปไหนนะครับผมอยากเข้า โอ เอส ไหน อยากเข้า Distro ใด คุณกดได้ตามใจชอบครับผม หรือวิธีนี้ use entire disk ก็คือผมต้องการล้าง drive ทิ้ง แล้วก็ให้เป็น Fedora Linux สี่สิบสาม ไปเลย ผมจะกดตรงนี้แทนนะครับ ก็คืออยากให้เป็นเพียวๆ ทั้งเครื่องไปเลย ไม่ต้องแบ่งกัน แล้วก็ storage configuration เอ้ยตรงนี้ secure your data using disk based encryption only apply to new partition ก็คืออันนี้ก็คือเป็นการ secure data นะครับผม ถ้าเกิดเราอยากใช้ให้ encrypt my data ติ๊กถูกอย่างนี้ไปได้เลยนะครับ แต่นาทีนี้ไม่อ่ะ ผมไม่ยังไม่ต้องการใช้ตอนนี้ครับ กด next ไปครับ Review and install เขาจะให้เราดูก่อนเพื่อจะติดตั้งนะครับผม Operating System เป็นอะไร Fedora Linux สี่สิบสาม Workstation Edition ถ้าคุณจะใช้งานนะครับผมผู้ใช้ทั่วไปอย่างเราๆเนาะไปโหลดที่เป็น Workstation Edition มาครับ ภาษาเป็น United States English ก็คืออังกฤษของสหรัฐนะครับ Installation Type ก็คือตรงนี้ Use Entire Disk ใช้ทั้ง Drive เลย Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ตรงนี้ก็คือเขาจะโชว์ว่านี่นะ เราจะลบ drive ลบ drive ตัวนี้แล้วก็ format ลงมาใหม่เป็นแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้โน้ตก็คือแจ้งเป็นหมายเหตุไว้ครับว่านี่ Linux Mint ยี่สิบสองจุดสอง จะถูกลบออกไป ถ้าเราต้องการตามนี้ ติ๊กถูกครับ I understand that all existing data will be erased ก็คือเรารู้ละว่าเดี๋ยว Data ทั้งหมดโดนลบทิ้งแน่นอน ดังนั้นเรารับรู้แล้ว กดเหลืองครับ erase data and install กดไป ปล่อยเลยครับ ตอนนี้เดี๋ยวตัวระบบ Fedora Linux สี่สิบสาม ตัวนี้มันจะล้างทั้ง Drive แล้วลงใหม่ ตอนนี้เขาจะเป็น storage configuration ก็คือเขากำลังตั้งค่าตัว drive เอส เอส ดี ของเขาอยู่นะครับ ผมก็ปล่อยเข้าไปเลย แล้วระบบมันจะค่อยๆวิ่งวิ่งวิ่งมาเรื่อยๆ จนเสร็จครับ และตอนนี้นะครับก็เข้ามาถึงหน้าที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผม Fedora Linux มันจะขึ้นหน้าบอกเลย นี่ successfully install ติดตั้งเสร็จแล้วจ้า To begin using Fedora Linux สี่สิบสาม Workstation Edition reboot your system ก็คือถ้าเกิดจะเริ่มใช้ reboot เครื่องครับผม ในตอนนี้เราก็แค่กดที่ exit to live desktop แค่นั้นก็พอแล้วครับ อ่ะ กลับมาหน้านี้เสร็จแล้ว เป็นไงบ้าง นี่ครับ เราจะเริ่มใช้ก็กดตรงเออกดตรงมุมบนขวาตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ที่ผมกดออกมาตรงนี้นะ ปุ่มสวิตช์ตรงนี้ครับ กดมาเลย restart ครับ แล้วเริ่มเลย เราจะบรรเลงกันครับ นี่ดูดิ reboot เข้ามานี่เลย ยูซง user อะไรพวกนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาตั้งกันทีหลัง จะมาเปลี่ยนหน้าตัวเดสก์ท็อปนู่นนั่นนี่ว่ากันไปอีกทีหนึ่งได้เลยครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นการตั้งค่าของเขาเลยนะ เนี่ยเสร็จแล้ว ตอนนี้คุณก็เริ่มใช้งาน Fedora Linux ได้เลยเหมือนกันนะครับผม ถ้าใครกำลังคิดว่าเฮ้ยผมกำลังเออเนี่ยจะลองเปลี่ยน distro ดูเอาสนุกสนุกทำตามนี้ได้เลยนะครับ อย่างตอนนี้ผมก็จะตั้งค่าไปเลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพราะผมอ่านไอ้พวกนี้ก็โอเคแล้วผมเข้าใจมันอยู่ นี่ เอ๊ะทำไมมันไปตกตรงนู้นนะ นี่บางกอกไทยแลนด์โอเค อันนี้ก็คือตั้ง time zone นะครับผม third party enable ไปเลย เพราะเราต้องการ repository ของ third party มาใช้ด้วยครับผมว่าเผื่อว่าจะมี repository ที่จำเป็นเราเปิดไว้ครับนะสำหรับมือใหม่ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน แล้วนาทีนี้เขาก็จะให้มาตั้งชื่อเป็นแบบอ่ะพวกแบบ user name ชื่อเต็ม user อะไรพวกนี้ ก็ว่ากันไปนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ผมตั้งก่อนแป๊บนึงอ๋อก็ลงรหัสผ่านจ้า อย่าลืมนะ เขาจะต้องลงรหัสผ่าน สอง จุด ดังนั้นเราพิมพ์ให้ตรงกันนะ นี่ all done อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมใช้งาน start using ได้เลย ตอนนี้รอเขาบูตนู่นนั่นนี่แป๊บหนึ่งนะครับ มันอาจจะหน่วงไปสักประมาณ ห้า วินาทีถึง สิบ วินาทีครับผม นี่ Welcome ตรงนี้เขาก็จะเป็นการ take tour แบบว่าสอนว่าใช้อย่างนี้นะครับ ใช้อย่างนั้นนะครับ ก็ take tour ไปครับ ไม่ต้องแบบรีบร้อนอะไร ดูว่าเออขั้นตอนเบื้องต้นสำหรับผู้ใช้ทั่วไปที่เพิ่งมาเริ่มใช้ Linux ตัวนี้ มันต้องทำอะไรบ้างนะครับผมทำไปก่อน ค่อยๆทำตามเขาไปครับ take tour ครับ Let's begin อ่ะ กดปุ่มตรงนี้ แล้วก็จะเป็น overview ขึ้นมา powerful search วิธีการ search ของเขาก็แค่เออเนี่ย typing in overview ก็คือมากดตรงนี้แล้วก็พิมพ์มา organize workspace อะไรพวกนี้ก็ว่ากันไป swipe up and down ก็คือที่ touchpad แบบนี้เป็นต้น left and right ก็คือสลับหน้า desktop ไปมานะ โอเค that's it จบแล้ว แค่นี้เองครับ ก็เริ่มต้นใช้งานได้เลย แล้วเดี๋ยวจะตั้งค่าอะไรพวกนี้ค่อยมาทำกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งได้เลยนะครับผม เนี่ยเสร็จแล้วครับ วิธีติดตั้ง Linux ง่ายไหม ง่ายอยู่นะ ผมว่ามันไม่ได้แบบเออจุกจิกหรือว่าวุ่นวายอะไรมากมายเลย แค่ค่อยๆอ่านแล้วทำตาม ก็เป็นวิธีการง่ายๆ เบื้องต้นสำหรับคนที่กำลังคิดว่าเฮ้ยผมจะ bye bye Windows แล้ว ก็เชิญมาลองทางนี้ได้ครับ Linux เป็นเส้นทางใหม่ที่ผมว่าน่าสนใจ น่ามาทดลองดูจริงๆนะครับผม และทั้งหมดนี้นะครับคือวิธีการติดตั้ง โอ เอส Linux นะครับผมไม่ว่าจะ distro ไหนก็ตามเข้าไปในโน้ตบุ๊กของคุณนะครับผมถ้าใครมีโน้ตบุ๊กเครื่องเก่าอย่างเช่นเจ้าเครื่องนี้ที่เป็น Intel Celeron เอ็น สี่พันหนึ่ง นะครับผมนะคุณอัปเดตไป Windows สิบเอ็ด ไม่ได้แล้ว หรือว่าเออกินสเปคเกินไปเครื่องรันไม่ไหว ตัวนี้เลยครับผมผมขอแนะนำว่าเอามาลง Linux ดูไหมทำตามขั้นตอนที่ผมทำไปข้างต้นนะครับผมก็จะได้ชุบชีวิตโน้ตบุ๊กของคุณให้กลับมาทำงานได้ดีเหมือนเดิมครับผมมันก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นระดับแบบพวก Windows อะไรพวกนี้ที่มันรองรับอะไรได้เยอะ แต่ว่ามันก็มีซอฟต์แวร์ใดๆก็ตาม ที่ผมคิดว่าคุณจำเป็นต้องใช้งานและมันมีให้ใช้ครับ อย่างพวกอ่า Office มีเบราว์เซอร์ต่อเน็ตได้ทำงานนู่นนั่นนี่ มันโอเคเลยทีเดียวนะ และถ้าใครคิดว่าจะเอาไปติดตั้ง distro ไหนนะครับผมของ Linux นะ มาพิมพ์บอกในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสุดท้ายนี้ขอฝากช่องทางการติดตาม YouTube NotebookSPEC นะครับผมอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ถ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือน คุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราอย่างแน่นอน แล้วคราวหน้ามันจะมีคลิป Linux อะไรออกมาอีก ขอใบ้ให้ว่า เดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้แน่นอนครับ เอาไว้พบกันในคลิป Linux ครั้งหน้า ผมอาร์มครับ สวัสดีครับ